สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำตะโก้เปียกปูนใบเตยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานละมุนมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แป้งมาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นนะคะเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปค่ะ นวดแป้งจนแป้งนะคะกับน้ำตาลนะคะละลายเข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือให้หมดนะคะ ใส่น้ำปูนใสลงไปอยู่ที่หนึ่งลิตรค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ เราก็จะใช้น้ำใบเตยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นำใบเตยค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ใบปั่นกับน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราก็คั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ เสร็จแล้วนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ นำตะโก้มากวนค่ะ เราก็จะกวนไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะใช้พายนะคะ กวนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ เมื่อแป้งของเราเริ่มเป็นก้อนแล้วจากนั้นเราก็กวนด้วยความเร็วนะคะ เพื่อให้แป้งของเราค่ะ มีความเงาค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมเปียกปูนของเรานะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว แป้งใสประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะตักตะโก้ของเรานะคะ มาใส่ในกระทงไว้ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นภาชนะต่างๆ หรือเราก็จะใส่เป็นถาดก็ได้นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้เป็นกระทงใบตองค่ะ เราก็จะใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของกระทงนะคะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวหน้าตะโก้กันต่อเลยค่ะ หน้าตะโก้ของเรานะคะ เราก็จะใช้หัวกะทิอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด สามช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชาครึ่ง ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟกวนได้เลยค่ะ เราก็ทำการกวนนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่านะคะ ตัวกะทิของเราแป้งข้นขึ้นค่ะ พอหน้าตะโก้ของเรานะคะ มีความข้นประมาณนี้ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำหน้าตะโก้ของเรามาเทใส่ในตัวตะโก้นะคะ ใส่หน้าตะโก้ให้เต็มกระทงเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะโก้เปียกปูนใบเตยค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ตะโก้ของเราก็จะมีความหอมแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ ทานแล้วเข้ากันได้ดีทีเดียว สามารถทำกินทำขายได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ